สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch นะครับ Series สาม นะครับผม โอเคนะฮะ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าจอมีรอยบ้างนะครับ ผมเช็ดก่อน มันจะมีทั้งรอยแล้วก็รอยมือผมนะฮะ <laughs> ทุกคลิปนะฮะ มันจะมีรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานเนาะ แต่ว่าหน้าจอไม่ได้แตกนะครับ เป็นรอยเฉยๆนะครับ เนี่ยด้านบนก็ปกติดีนะครับ ข้างๆก็ยังสวยๆอยู่นะฮะ นะครับ นะ ซีรีส์สามนะครับ ขนาดจอ สี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ เครื่องก็โอเคนะครับ ปกติดีเนาะ โอเคนะครับ ดูทัชสกรีนนะครับ ทัชสกรีนลื่นๆปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ เดิมๆนะครับผม โอเค แล้วก็มาดู เกี่ยวกับภายในกันนะครับ นะฮะ ครับ ความสว่างจอภาพนะครับ ปรับได้ปกตินะครับ นะ ปรับได้ปกติเนาะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ โอเค ปรับประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็มาดูถึงเรื่องเสียงนะฮะ เสียงปกตินะครับ ขอลดหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็มาถึงนี่นะฮะ เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับผม สุขภาพแบต เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังใช้ได้ยาวๆอยู่นะครับ ยังอึดๆอยู่นะครับผม โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องพร้อมใช้งานนะฮะ ทุกอย่างปกติหมด กดปุ่มนี้ได้ปกตินะครับ นี่ครับ กดกดได้ปกตินะครับ หมุนได้ปกตินะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นสายล็อกนะครับ แล้วก็เป็นสายยาวนะครับ แล้วมีสายสั้นของเขานะครับ แล้วก็มีเป็นหัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จของเขานะครับ แล้วก็มีเป็น ตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จเขานะครับ ครบกล่องนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานนะฮะ เครื่องปกติเดิมๆไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ก็สอบถามสอบถาม <laughs> ขออภัยนะฮะ ลิ้นแข็งนะฮะ ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ทางแอดเฟซแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกแอดมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ โอเคนะครับส่วนเรื่องสเปคนะครับ แล้วก็ราคาจะลงไว้ทีที่หน้าเพจให้ครบถ้วนเลยนะฮะ วันนี้คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สั้นๆนะ ใครพร้อมอยากรับไปใช้งานนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับผม ไม่ติดไอคงไอคาวอะไรทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า ผมลอง test ใส่ให้ดูก่อน ต้องบอกกันว่านี่นะครับผมใส่ให้ดูเลยเนาะนี่ครับ ใส่ปุ๊บง่ายๆนะฮะ ถ้าเป็นสายแท้มันนะครับมันจะใส่คลิปเดียวง่ายๆเลยนะครับแต่ต้องใส่ให้ถูกนะฮะอย่าไปฝืนนะครับ ถ้าไปฝืนเนี่ยมันจะ มันจะเป็นรอยท่านี้นะฮะด้านเบาๆนะฮะ แค่นี้นะครับ นี่ผมเป็นคนแขนใหญ่มากนะครับผมจะใส่ให้ดูเนาะ ว่ามันใส่ประมาณไหน นี่นะฮะ โอ้ย ไม่ค่อยได้ใส่นะฮะ นี่นะครับอ่านี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับนี่นะฮะ ผมเป็นคนแขนใหญ่มากนะฮะแต่ว่าผมใส่แล้วมันก็ยังรู้สึกมันโอเคอ่ะ มันปกติอ่ะเนี่ย หันมาปุ๊บเห็นไหม ดับปุ๊บเปิดปุ๊บดับ อ่าปกติเนาะฟังก์ชันปกตินะครับ ประมาณนี้นะฮะผมมาเทสให้ดูนะครับครบถ้วนนะครับผม โอเคครับท่านใดสนใจก็ทักมานะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ